สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Granny Multiplayer นะครับ จะมีอยู่ 3 ด่านนะครับ เรามาเล่นด่านแรกกันก่อนเลยนะครับ Granny โอเค กดเล่นไปเลยนะครับ เอามันเงาเหรอ เงาไม่เอาหรอกมั้งไปเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าผมจะรอดไปไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมเล่นคนเดียวนะ ผมเล่นแบบ เป็นทีมนะครับรอบนี้ ไม่มีของนะ เสียงคือใกล้มากเลยนะครับ ก็ค่อยหาไปแล้วกันนะครับ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น แสดงว่ามีคน อยู่ด้านนอกนะครับ ตอนแรกจะบอกด้านล่างนะ พูดผิด โอเค ก็ดีครับ เพราะผมก็เล่น เกมนี้ไม่ได้เก่งนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ที่จับก้านนะ เอาที่จับก้านไปก่อนละกันเนาะ แบตเตอรี่ผม เอาจริงๆผมก็จำไม่ได้นะว่ามันเอาไปทำอะไรอะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอใครนะครับ ถือว่า อุ๊ย อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ อุ้ย ตกใจหมดเลยครับ ต้องรอขึ้นไปครับ แล้วแกนนี่มันทำอะไรอ่ะ เห็นมันขึ้นโต๊ะนะครับ มันทำอะไรครับ แล้วประเด็นคือไม่ยอมไปง่ายๆครับ มันบั๊กหรือเปล่าครับ ทรงมันดูเหมือนจะบั๊กเลยนะ คือมันอยู่แต่ตรงนั้นนะครับ ท่านั้นผมก็ไปไม่ได้อยู่ดีครับ ท่านั้นผมต้องไปทางอื่นครับ แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะบั๊กครับ เพราะว่าเกม Roblox มันชอบบั๊กเนาะ เนี่ย โอ้เมื่อกี้บั๊กเดินขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ มีรหัสครับ รหัสกุญแจครับ เดี๋ยวให้ คนอื่นแบกแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะคอยเป็นตัวล่อให้แล้วกันครับ พยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ เหมือนมีคนเปิดอะไรนะครับ แต่มืดมากครับ บอกเลย แต่ตอนนี้แกนนี่มันบั๊กครับ เราก็จะทำอะไรก็ได้ครับ อ๋อที่จับกว้านนะ แต่รู้สึกว่า ชิ้นส่วนรถยนต์ครับ มีคนเล่นก่อนหน้านี้ครับ อย่างนี้เราก็ชิลเลยครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าจะเปิดแล้ว โอ้ตรงนี้ยังไม่เปิดครับ อุ้ย โอเค เราตามเขาไปดีกว่าครับ เราตามเขาไปดีกว่า ทำไมลงไม่ได้ ลงไปสิ วัด ลงไม่ได้ครับ โอ้โห กว่าจะลงได้ครับ รู้สึกว่ามัน จะยังบั๊กอยู่ครับ ทางเกมก็ แก้ไขด้วยครับ <laughs> ตามเขาไปครับ ไม่แน่เขาอาจจะออกได้เลยก็ได้นะครับ เราก็อาศัย เฮ้ย เขาอยู่นี่ครับ เหมือนในเกมจริงมากครับ เหมือนมากครับ โอ้ ทำดีเลย ถือว่าเป็น อุ้ย ตกใจหมด ตกใจกระทั่งเพื่อนอะ ดูว่าเขาทำอะไรครับ บุย หัวเราะด้วยครับ เขาทำอะไรของเขาครับ เราตามเขาไปดีกว่าไหม โอ้ มีคนโดนแล้วครับ มีคนโดนแล้ว โอเค เราตามเขาไปดีกว่าครับ ผมคิดว่าคนนี้จะแบกผมได้ครับ <laughs> มองซ้ายมองขวาไม่มีครับ โอเค ตามเขาไปครับ อ้าว เดี๋ยว อ้าว เขาไปไหนแล้ว แต่ตอนนี้ คุณยายแมงมุมน่าจะรู้ตัวแล้วครับ คิดดีแล้วเหรอที่จะออกไปอ่ะ เขาไปไหนแล้วอ่ะ โอเค โอ้ โหเล่นโปรเหลือเกินครับคนนี้ เล่นเก่งครับ ตามเข้าไป เอาจริงตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เพราะว่า คุณยายแกนี่ติดบั๊กยาวเลยนะ เราก็สบายแล้ว เอาจริงๆ <laughs> ติดจริงปะวะ เห็นไหมมันติดบั๊กยาวเลยครับ คุณยาย ติดยาวเลยนะ ชิวอ่ะ โคตรชิวอ่ะ โอ้ย เก็บเกือบครบแล้วเนี่ย อ๋อ ต้องหากุญแจรถครับ เหลือกุญแจรถใช่ไหม ตรงนี้เก็บแทบจะหมดแล้วครับ เอาไปเอามาจะเล่นผ่านนะเนี่ย เฮ้ย เอ้า หายบั๊กแล้วครับ หายบั๊กแล้วครับทุกคน ไปดีกว่าครับ โอเค ยังรอดอยู่ครับ อยู่ๆก็หายบั๊กนะ งงเลยครับ เฮ้ย เนี่ยเป็นแบบนี้อีกแล้วครับ เดินไม่ได้อีกแล้วครับ ก็เซ็ง ต้องแยกเขาเลยครับ โอเค อันนี้ก็เพื่อนเราครับ โห เล่นกันหลายคนมากครับ เล่นเป็นทีมเลยนะครับ ถ้าแบบนี้เราต้องออกไปจัดที่นี่ได้แล้วครับ ถ้าเล่นขนาดนี้นะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่เห็นเกมมันน่าสนใจดีก็เลย ลองแคสดูครับ ทำของหล่นด้วยครับ <laughs> โอเค เราตามเขาไปดีกว่าครับ โอเค ตามเขาไป เดินแทรกกัน โอ้โห มืด มืดตื้อๆ โอเค ดูว่า รถขับได้ยังครับ ถ้า ไม่แน่เขาอาจจะมี กุญแจนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เริ่ม โอ้ย ยากจังวะ ยังไงก็ต้องหากุญแจครับ เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ เอาไม่ใช่กุญแจนะ โอ้ เสียดาย ถ้าเป็นกุญแจรถนี่ไปได้เลยนะ เพราะว่ากุญแจรถนี่น่าจะไป รถน่าจะไปง่ายนะ แต่ตอนนี้เหลือ 8 นาทีครับ เวลาหมดก็น่าจะเกมโอเวอร์นะ ถ้าในเกมจริงๆมันจะไม่มีเวลาให้ครับ โอเค ก็รอเขาครับ ตามเข้าไป
I see you.
เปิดไม่ได้ครับ ขึ้นไปดีไหมอย่าเลย อันตรายนะครับ อุ้ยมีคนโดนกับดักครับ มาแล้วครับ เพื่อนเรามาครับ ตามเพื่อนไป เว้ย แตงโมครับ อยู่ไม่ได้แล้ว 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 ผมก็ไปครับ แตงโม รู้สึกว่าจะมีคนตัดแตงโมมาแล้วครับ ตัดแตงโมไปแล้วนะ เฮ้ย ตอนนี้ผมอยากรู้เลยว่า ทางออกตอนนี้มันทำไปถึงไหนแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับ ยังมีตา ยังมีอีก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้คลิปเริ่มยาวแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ เฮ้ย พูดไปแล้วนี่ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย พูดไม่รู้เรื่องเลย